ครับสวัสดีครับวันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงนะครับมาติดตามดูผลงานนะครับการใช้สารย่อยสลายต่อสั่งฟางข้าวนะครับกับแปลงที่ ที่ใช้แบบวิธีเดิมๆนะครับไม่ได้ใช้สารย่อยย่อยสลายนะครับเรามาดูกันการเปรียบเทียบนะครับ ฝั่งขวามือของผมนะครับเป็นแปลงที่ใช้นะครับ นี่อันนี้หว่านข้าวตั้งแต่วัน
วันที่ห้า
ตั้งแต่วันที่ห้านะครับ วันนี้วันที่สิบเจ็ดก็ได้ สิบได้สิบสองวันสิบสองวันวันนี้นะครับก็ฉีดคุมเลนแค่อย่างเดียวนะครับ
สองวัน
อันนี้ฉีดยาคุมเลนอย่างเดียว ดูการขึ้นของข้าวนะครับขึ้นเสมอหมดเลย
ข้าวขึ้นงามมาก
แล้วก็ เราไม่ได้ฉีดคุมค่านะครับดูหน้าดินนะครับสะอาดเลย
อืม นี่ค่ะทุกคน
ครับ
ซูมให้ดูใกล้ๆเลย อ่ะนี่
หน้าดินเราสะอาดเลยนะครับแล้วก็
เกลี้ยงมากเลยดินเนี่ย
นี่ครับคือ
หญ้าไม่มีเลยเนาะ
อันนี้คือเราใส่น้ำแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้เรามาดูแปลงที่ไม่ได้ใช้
อ่า
สารย่อยสลายตาคู่หูเกษตรตองแปดนะครับคือแปลงนี้
ความแตกต่างนะคะ
อันนี้นะครับฉีดคุมเลนอย่างเดียวเหมือนกันแต่ยังใส่น้ำไม่ได้เพราะข้าวยังเล็กอยู่
อ๋อ อ๋อ
แล้วดูหน้าดินครับ มีการขึ้นของวัชพืชแล้วนะครับเนี่ย
นี่ค่ะ นี่ นี่ ยาขึ้นเยอะแล้วนะ
นี่วัชพืชนะครับโคนแดงๆเนี่ยนะครับ
ค่ะแน่นอนเลย
แล้วนี่ครับข้างในเนี่ยข้างในเนี่ย
นี่ค่ะโคนแดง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 
เนี่ยลงมาดูครับตรงนี้เนี่ย นี่ครับเนี่ย
เยอะมากเลยอ่ะ
โคนแดงๆนะครับเนี่ยเนี่ย นี่ครับถอนขึ้นมาก็จะโคนสีแดงๆนี่นะครับ
อืม
นี่ครับแล้วก็ข้าวจะเล็กฝานะครับมองไปทั่วๆเลยนะครับ
แดงแดงเลยเนาะ
ใช่ยังใส่น้ำไม่ได้
อ๋อ นี่ค่ะ ทุกคน
นี่ครับก็คือการแตกต่างแล้วก็ดูหน้าดินนะครับหน้าดินก็จะแตกต่างของเราหน้าดินของเราจะออกเนียนๆนะครับ
อืม นี่ วัชพืชเยอะแยะเลย
อืม แล้วนี้คือการคุมค่ารอบเดียวคุมเลนรอบเดียวก็จะไม่อยู่ต้องคุมค่าอีกรอบหนึ่ง
อืม
เราถึงจะใส่น้ำได้
นี่คือหญ้าไม่ตายเนาะ
ก็คุมเลนไม่อยู่คือเมล็ดวัชพืชก็อยู่ก็อยู่ที่เดิมครับ
อ๋อ ก็ยังเขียวอยู่แบบนี้
แต่ถ้าเราย่อยไปเนี่ยเราย่อยการคุมเลนคือไม่ไม่มันมันไม่ทำให้หญ้าตายนะครับคือเราคุมแค่เม็ด
อ่า
แต่ถ้าเราคุมเม็ดไม่อยู่ก็คือของเขาจะขึ้นเป็นต้น
อืม
แล้วตอนนี้ถ้าขึ้นเป็นต้นปุ๊บเราต้องใช้ยาพวกคุมค่าแล้ว อาจจะเป็น ทั้งคุมทั้งค่าบวกกันแต่ว่าการคุมค่าเนี่ยกับการคุมเลนนะการคุมเลนจะดีฝ่า
อืม
เพราะว่าถ้าคุมค่าเนี่ยถ้าเราเก็บไม่ละเอียดเนี่ย ตรงไหนรอดก็คือเรายามาเก็บใหม่ของเขาก็จะไม่อยู่แล้ว
ก็ดื้อยาเลย
เขาดื้อยาแล้ว
โอ้โหนี่คือความแตกต่างนะคะทุกคน
เนี่ยครับ คือเราต้องเสียค่ายาคุมค่าอีกรอบหนึ่ง
อืม
แต่ฝั่งนี้ที่ใช้ตัวตองแปดนะครับ
นี่ค่ะ
ใช้คุมเลนแค่อย่างเดียว
จบ
เราใส่น้ำแล้ว
คุมเลนอย่างเดียวจบ
ใส่น้ำแล้วนะครับทั้งๆที่ข้าวเราหว่านวันเดียวกันเนี่ยดูครับ
อื้อหือ นี่คือผลดีเนาะลุง
ใช่เราก็ประหยัดค่ายา
ดีมากๆเลยอ่ะ
ในนี้ดูดินเรานะครับดินเราจะ
ดินสะอาดเกลี้ยงเลย
แลมันสะอาดกว่ากันนะครับ
นี่ค่ะ แปลงนี้คือ
คือผลดี ผลดีคือประหยัดค่ายาคุ้มค่า
อ่า
แล้วก็ประหยัดค่าแรง
อืม
ไร่ละห้าสิบบาทค่ะเหลือเหลือหกสิบบาทค่าจ้างนะครับ แล้วก็ค่ายา
เห็นข้าวแบบนี้ก็ชื่นใจแล้วค่ะทุกคน
เนี่ยเราเราประหยัดลงไป
คือวัชพืชไม่มี
อันนี้เดี๋ยวแปลงนี้เรารอใส่ปุ๋ย
อืม
แต่แปลงนี้ต้องรอ เก็บยาคุมค่าอีกรอบหนึ่งเราถึงจะใส่น้ำเนี่ยครับคือผลผลผล
ค่ะ ผลด
ผลแตกผลความแตกต่างนะครับผลดีกับผลเสีย
ี อ่า
ถ้าเราย่อยเปอร์เซ็นต์ที่เหลือเราอาจจะเก็บยา
นี่
เราอาจจะใช้ยาคุมค่าบวกยาคุมเลนไปเลย
อืม
แค่รอบเดียวโดยที่เราไม่ต้องมาฉีดสองรอบ แต่ถ้าเราไม่ใช้สารย่อยสลายเราต้องยังไงต้องเก็บสองรอบครับแค่รอบเดียวยังไงก็ไม่อยู่แน่นอน
อืม ก็เปลืองต้นทุนไปอีก
ใช่ อันนี้คือ วิธีที่เราทำใหม่ๆ
เอาเป็นว่า เราย่อยสลายดีกว่าเนาะ
ครับ
ค่ะ
ต้นเหตุครับยังไงแก้ปัญหาที่ต้นเหตุดีกว่าแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเพราะการคุมค่าถ้าเราเก็บไม่ละเอียดหรือเราไปเจอยาเราอาจจะผสมยาไม่ถูกตัวคุมค่าไม่ถูกกันไม่เข้ากันเก็บหญ้าถ้าหญ้าไม่ตายไปซื้อยาอะไรมาก็จะมันจะไม่อยู่แหละ
อืม ค่ะ อืม ก็ไม่ได้อีก
มันจะดื้อยา
อืม
เพราะเขามีภูมิต้านทานแหละ
เอาล่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเราแก้ที่ต้นเหตุดีกว่านะคะ ด้วยการใช้สารย่อยสลายฟางข้าวหมักดีกว่าค่ะ หนึ่งคือได้กำจัดวัชพืชด้วย ข้าวดีดข้าวเด้งเราก็ลดไปนะคะ แล้วก็ดินเราดีด้วยค่ะ
ใช่
นี่คือผลงานหลังจากหว่านข้าวแล้วก็เขียวงามอย่างนี้เลย
เราได้ปุ๋ย ได้ปุ๋ยจากตอซางฟางข้าว
อืม
แก้ปัญหาแก๊สไข่เน่า
ค่ะ
ข้าวขึ้นมาต้นเหลืองใบเหลืองอันนี้คือปัญหาตรงนั้นก็จะหายไป
ค่ะ อ่า
แล้วก็หน้าดินเราเยอะขึ้นรากข้าวเราก็จะหาอาหารได้เยอะ
ค่ะ
เนี่ยอย่างข้าวเราต้นเล็กๆเนี่ยครับดู เขาก็จะออกรากขาวๆเลยนะครับเนี่ยแค่ต้นน้อยๆนะครับ
อืม
เนี่ยเขาก็จะออกรากขาวๆเลย แล้วเขาจะหากินไปได้เรื่อยอะครับ
อืม
คือเขามีอาหารอยู่แล้วอะครับ
ค่ะ
เขาก็จะกินใบเขียวไปตลอดนะครับ
ดีมากๆเลยเนาะแบบนี้
ใช่
นี่คือเราให้เห็นผลงานความแตกต่างกันชัดเจนนะคะ ท่านใดที่มีปัญหาข้าวดีดนะคะ หญ้าวัชพืชในนาเยอะ หรือว่าดินเสื่อมสภาพค่ะ ติดต่อสอบถามหรือว่าโทรมาปรึกษากันก่อนก็ได้นะคะ ว่าเราจะมีวิธีกำจัดยังไงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในคลิปดีๆถัดไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ